พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จุดเริ่มต้น สถานีวิทยุเอเชียเสรี เกิดขึ้นภายใต้ความตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการกระจายเสียง ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น เพื่อเป็นการเผยแพร่ความดีงามของระบอบประชาธิปไตย รวมทั้งส่งเสริมเสรีภาพของประเทศไทยกับประเทศต่างๆในทวีปเอเชีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เริ่มออกอากาศครั้งแรกภายใต้การดำเนินการของกองวิทยุกระจายเสียง กรมสารนิเทศ กระทรวงการต่างประเทศ กระจายเสียงผ่านคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ กลุ่มผู้ฟังหลักคือคนไทยทั้งในและนอกประเทศ ภายใต้คำขวัญที่ว่า เชื่อมั่นในท่าที เสรีในโลกทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เครื่องมือในการส่งเสริมความเข้าใจภายหลังสงครามเย็นได้มุ่งเน้นการส่งเสริมความเป็นมิตร การสร้างความเข้าใจอันดี และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน และเพื่อให้คนไทยทั้งในและต่างประเทศได้เข้าใจ และให้การสนับสนุนนโยบายต่างประเทศของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อบริบทของโลกเปลี่ยนไป จากสถานีวิทยุเอเชียเสรี จึงได้เปลี่ยนมาเป็นวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ ที่มุ่งเน้นนำเสนอข่าวสารด้านการต่างประเทศ และสาระน่ารู้ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง เพื่อตอบสนองนโยบายการทูตเพื่อประชาชน ภายใต้คำขวัญที่ว่า ก้าวไกลเพื่อไทยทันโลก วิทยุสราญรมย์ออกอากาศผ่านคลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ เรื่อยมาจนเข้าสู่ยุคดิจิทัล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มมีการเปิดเว็บไซต์ saranrom dot m f a dot go dot t h เป็นครั้งแรก เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ บทบาท ภารกิจด้านการต่างประเทศผ่านระบบออนไลน์ โดยเว็บไซต์นี้เป็นแหล่งรวบรวมรายการของสถานี รวมถึงสาระน่ารู้ วารสารวิทยุสราญรมย์ในรูปแบบ อีบุ๊ก เพื่อต่อยอดจากการฟังวิทยุแบบเดิมๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก Facebook Page วิทยุสราญรมย์มีการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook โดยใช้ชื่อ saranromradio ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น คน เพื่อให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเข้าถึงการต่างประเทศได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สราญรมเรดิโอไลฟ์ นอกจากเพจ Facebook สราญรมเรดิโอแล้ว อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมา คือการถ่ายทอดสดที่จะทำให้ผู้จัดรายการของสถานี สามารถพูดคุยและโต้ตอบกับท่านผู้ฟังได้ และยังมีการถ่ายทอดสดกิจกรรมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ การประชุม การสัมมนา และกิจกรรมต่างๆของกระทรวง ที่เราพร้อมส่งตรงเรื่องราวของการต่างประเทศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกด้วย ก้าวไกลเพื่อไทยทันโลก